สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุวิทย์ อนันตเวชวิทย์
ผมนายสุภัทรชัย สุขสุมครับ
ดิฉันนางสาว Phimchanok Premprasert ค่ะ
ดิฉันนางสาวธนภร ดนุชนินทร์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาขยายพันธุ์พืช ริบบิ้นชาลีโดยมี3พันธุ์ดังนี้
ริบชาลี
1. ริบบิ้นชาลีสีทองครับ
สองครับจะเป็นริบบิ้นชาลีสีชมพูครับ
และริบบิ้นชาลีด่างค่ะ
ในการขยายพันธุ์พืชของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการปักชำนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย
ดูกันเล ย
พูดว่า
ริบบิ้นชาลี ชื่อสามัญ Turtle Vine ชื่อวิทยาศาสตร์ Callisia repens วงศ์ Commelinaceae ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้น ริบบิ้นชาลีมีลำต้นลักษณะอวบน้ำ จัดเป็นไม้ใบที่มีอายุอยู่ได้นานหลายปี ซึ่งสามารถแตกกิ่งก้านเลื้อยไปได้ไกลประมาณ 50-60 เซนติเมตร เมื่อทอดลำต้นออกไปแตะดินจะสามารถเกิดรากได้ ใบของริบบิ้นชาลีมีลักษณะเป็นรูปไข่ขนาดเล็ก มีหลายสี สำหรับพันธุ์ปกติจะมีใบสีเขียวล้วน ใบเป็นสีเขียวเข้มมันวาว ส่วนใต้ใบจะเป็นสีม่วงแดง ใบมีความกว้าง 0.6 ถึง 1 เซนติเมตร และยาว 1 ถึง 3.5 เซนติเมตร ส่วนปลายใบจะแคบกว่ากาบใบ ดอกของริบบิ้นชาลีจะออกเป็นช่อกระจุก โดยดอกนั้นจะมีขนาดค่อนข้างเล็กมาก หากมองผ่านๆอาจไม่เห็น ดอกจะมีสีขาวขนาดเล็ก และไม่มีกลิ่น โดยจะออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดที่ได้รับด้วย ผลของริบบิ้นชาลีเป็นแบบแคปซูลที่มีเมล็ดขนาด 1 มิลลิเมตร วัสดุอุปกรณ์ ยอดอ่อนริบบิ้นชาลี ดินผสม ปุ๋ยออสโมโคสฟอกกี้ ฟอร์เซป กรรไกรตัดกิ่ง กระถาง
ขั้นตอนการปักชำ 1. เตรียมดินผสมและกระถาง นำดินผสมใส่กระถางครึ่งกระถาง 2. ใส่ปุ๋ยออสโมโคสประมาณ 1 หยิบมือ 3. ปิดกลบดินผสมและฉีดน้ำให้ชุ่ม 4. นำต้นริบบิ้นชาลีมาตัดบริเวณใต้ตาของต้น 5. นำยอดอ่อนริบบิ้นชาลีมาปักลงในกระถางที่เตรียมไว้ โดยให้มีลักษณะเป็นทรงพุ่ม
การดูแลให้อยู่ในร่มก่อน1สัปดาห์ จากนั้นจึงสามารถนำมาออกรับแสงแดดได้ รดน้ำด้วยฟอกกี้ทุกวัน การวางควรวางไว้ที่สูง เพื่อลดการเข้าทำลายของหนอนและหอยทาก ประโยชน์หลักของต้นริบบิ้นชาลี 1. ริบบิ้นชาลีเป็นไม้ทรงพุ่มกลมแน่นขนาดเล็ก มีใบที่สวยงาม ซึ่งสามารถปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางแขวน และยังสามารถปลูกเป็นไม้คลุมดินได้ด้วย 2. สามารถนำต้นริบบิ้นชาลีไปวางไว้ในห้อง ซึ่งจะช่วยฟอกอากาศและสร้างออกซิเจนในตอนกลางคืนได้